ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Rock นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับว่าการเป็นสายฟรีพันธุ์แท้นะฮะ เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ในมือนะครับ ไม่มีใครแนะนำ เอ๊ะ เราจะไปยังไง ทำอะไรก่อนหลังนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย ไปตี monster เลยดีไหมอ่า นะครับ หรือว่าจะเข้าเข้าป่าเห็ดเลย อ่า นะครับ ไม่มีใครแนะนำนะครับ วันนี้เดี๋ยว Crypto Rock จะมาแนะนำเองนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นสายฟรีพันธุ์แท้ เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นเกม สิ่งแรกที่ควรจะทำคืออะไรนะครับ map ไหนควรจะเข้าเป็น map แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ ก็เพื่อนๆคงจะคุ้นชินกันแล้วนะครับว่าเจอ Crypto Rock เมื่อไหร่ก็ต้องเป็นฉากตอนกลางคืนนะฮะ น้อยมากที่เราจะเจอกันฉากตอนกลางวันนะครับ เนื่องจากกลางวันเรานอนนะกลางคืนเราตื่นนะครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะฮะโอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะผมขออนุญาตทำตัวเป็นแบบยากจนนะฮะโอ้เปล่าๆปี้ๆเลยแบบว่าไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรในมือเลยโอ้นะครับเพิ่งเริ่มเล่นเลยเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะไม่มีของเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือนะครับ ผมจะไล่เรียงทีละข้อเลยนะฮะเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ มือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะหนึ่งนะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์อาวุธให้พร้อมนะครับ ต้องเตรียมอาวุธอุปกรณ์ให้พร้อมคำว่าเตรียมอาวุธอุปกรณ์ในที่นี้ก็คือว่า เพื่อนๆต้องเตรียมขวานค้อนนะครับ ให้พร้อมกับการไปตัดไม้ตัดวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะคราฟนะครับ ตัวอุปกรณ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งฮะที่มันควรจะเป็นสำหรับสายฟรีนะครับคำว่าจุดหนึ่งในที่นี้คืออะไรนะฮะจุดหนึ่งในที่นี้ก็คือว่าจากที่เพื่อนๆนะฮะเคยตีค้อนตีตัดต้นไม้นะครับโอ้ใช้คลิกกันไป ห้าหก คลิกนะฮะตอนนี้สายฟรีนะครับที่ไม่ทำการตีบวกนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตีหินก้อนใหญ่แตกได้ภายในสามครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะไปให้ถึงจุดนั้นครับ แล้วการที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆควรจะต้องมีนะครับผมตกไปจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่นะครับ ระหว่างสายขวานนะครับกับสายค้อน ผมแนะนำเลยนะฮะ อันนี้ฟันธง เพื่อนๆเริ่มสายค้อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมมีเหตุผลสนับสนุนนะ ว่าทำไมเพื่อนๆควรไปสายค้อนก่อนนะครับ เพื่อนๆควรจะเริ่มเล่นสายค้อนก่อนนะฮะไม่ควรเริ่มเล่นสายขวานก่อน ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นสายขวานก่อนเนี่ย ชีวิตท่านจะลำบากในตอนที่ท่านจะอัปเกรด นะครับ เพื่อที่จะได้ค้อน copper ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ การที่จะได้มาซึ่งค้อนธรรมดานะครับ ตัว Stone Hammer เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพื่อนๆเข้าไปเก็บหินนะครับ มาดูจากมาตินด้านะฮะ Stone Hammer นะครับ ต้องการไม้ สามสิบ นะครับ ต้องการหิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ map ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไป นะครับ ก็คือ Forward นะครับ เชื่อมโยงไปยัง The Crossing นะครับ The Crossing เชื่อมโยงไป Forward ผมต้องพูดอย่างนี้นะฮะ เส้นนี้นี่เองฮะ The Crossing ไป The Forward เดินผ่าน Mayor ไปเลยฮะ เดินผ่านท่าน กำนันไปเลยนะฮะ เดินผ่านกำนันไปนะฮะ เข้ามานี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือโซน The Crossing ไปยัง Forward นะครับ ข้ามสะพานมาเพื่อนๆจะเจอนะครับ ในนั้นเนี่ยนะครับทำไมผมถึงอยากให้เพื่อนๆไปที่โซนนั้นฮะ มันมีความ ต่อเนื่องเกี่ยวโยง พัวพันกันครับเพื่อนๆ เพื่อเพื่อให้มันสรุปและขบถให้มันง่ายขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆขึ้นนะครับ ผม ขออธิบายอย่างนี้ดีกว่าฮะ เป้าหมายของเรานะครับ ที่จะทำให้เราสามารถทุบหิน นะครับ ให้ได้แตกภายในสามครั้ง อันนี้อันนี้ดียังไงนะครับ ข้อนี้ดียังไง หนึ่งคือเพื่อนๆประหยัดเวลา สองเพื่อนๆประหยัดพลังงาน สามคือเพื่อนๆหาวัตถุดิบได้เร็วขึ้น นะครับ ในการที่เพื่อนๆจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เพื่อนๆต้องการค้อนทองแดงครับสองอันนะครับ แล้วก็ไม้อ่าขอโทษฮะ แหวนไม้นะครับ ที่เป็น สาย rock breaking นะครับ rock breaking damage นะครับ ควรจะทำให้ได้บวกสองทั้งคู่นะครับ ต้องเลยล่ะฮะ ผมไม่ใช้คำว่าควรจะนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า rock breaking damage เป็น สิบเอ็ดละอ่ะความจริงมันเกิน ถ้างั้นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น สิบ สิบ พอนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะหินก้อนใหญ่เนี่ยมีพลังอยู่ สามสิบ นะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังในการ breaking damage อยู่ สิบ นะครับ แปลว่าเพื่อนๆตีสามครั้งแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีสองทางเลือกฮะ หนึ่ง ทำขวาน copper ทองแดงแค่อันเดียว นะครับ นี่นะครับ combination ที่หนึ่งนะครับ ขวานทองแดงหนึ่ง ขวานธรรมดาหนึ่ง แล้วก็แหวน damage สอง สองวงนะครับ อันนี้อาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ได้สิบเหมือนกันนะครับ ขอให้ได้สิบ combination ที่สองครับ เพื่อนๆทำ ค้อนทองแดงมาสองนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าตอนเพื่อนๆทำแหวนเนี่ย เพื่อนๆได้เป็นแค่สองกับหนึ่งนะครับ รวมกันบวกสิบเหมือนกันนะครับ มันมี combination ของมันนะครับ พอเพื่อนๆทำให้ได้ตีบวกสิบแล้วนะครับ แรงตีบวกสิบ ทีนี้ก็ชีวิตของเพื่อนๆก็จะง่ายขึ้นแล้ว นี่คือจุดเป้าหมายจุดแรกเลยนะ ที่สายฟรีเพิ่งเริ่มเล่นมาจากศูนย์ต้องทำให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปต่อ อันนี้ไม่นับสายฟรีที่แบบ เอ่อเอาเงินมาใช้นะ แบบสายฟรีพันแท้นะครับ สายฟรีพันแท้ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อนๆไม่ลงเงินเลยสักบาทเดียวนะครับ megaland dot io เพื่อนๆบล็อกเลยนะครับ ไม่เข้านะครับ เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวได้เสียตังค์แน่นอนนะฮะ เห็นแล้วยั่วใจนะฮะครับ ได้ซื้อแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนี้ราคาเหลืออยู่ตกอยู่ไม่กี่บาท แต่ถ้าท่านเป็นสายฟรีพันแท้ คิดว่าอาเกมเนี่ยจะไม่ใช้เงินเลยนะครับ เดินตามผมมา มาเส้นทางนี้ครับ เป้าหมายคือทำแรง damage ให้ได้บวกสิบนะครับ ตาม combination ที่ผมได้อธิบายไปนะฮะ ทีนี้การจะไปยัง combination ที่ผมได้อธิบายไปเนี่ย มันต้องการอะไรบ้างล่ะครับ มาดูที่ Matilda ครับ ขวาน อ่า ค้อนทองแดงนะครับ ต้องการหินบวกกับ copper นะครับ ซึ่ง copper เนี่ยสามารถหาได้จากโซน Rocky Wood อ่า Rocky Road นะฮะ ขอโทษ Rocky Wood Rocky Road เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆหาได้จาก Rocky Road เท่านั้นนะฮะ ก่อนจะไปยังโซนนั้นเนี่ย เพื่อนๆต้องมีค้อนนะครับ ที่เป็นแบบธรรมดาเนี่ย ให้พร้อมในระดับหนึ่งแล้วแหละนะฮะ ให้อาจจะแบบตีสี่ทีแตกห้าทีอะไร คือแบบให้มันน้อยที่สุดอะ เพื่อที่เพื่อนๆจะไปสะสมไอ้ตัว copper มาให้ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ตัวแหวนไม้นะครับ แหวนไม้ แหวนไม้เนี่ยนะครับ สิ่งที่หายากที่สุดนะครับ ที่จะมาทำการ craft แหวนไม้ก็คือรังผึ้งนะเพื่อนๆ รังผึ้งเนี่ยก็หาได้จากโซนเดียวครับ ก็คือโซน Forward นะครับ ได้โซนเดียวเลยจริงๆนะฮะ ไม่มีที่อื่นที่ไหนที่จะหารังผึ้งได้อีกแล้วนะครับ Forward เท่านั้นนะครับ ที่จะหารังผึ้งได้ และเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ อย่างยิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย คราฟตัวแหวนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับสายฟรีพันธุ์แท้ไม่ใช้เงินสักบาท โซนแรก map แรกที่ต้องเข้า The Crossing โยงไป Flowerwood เก็บรังผึ้งให้ได้เยอะๆครับ เพื่อนๆ เก็บรังผึ้งให้ได้เยอะๆ เก็บหินให้ได้เยอะๆนะครับ เก็บไม้ให้ได้เยอะๆนะครับ เอามา craft ขวาน รุ่นแรก อ่าขอโทษนะขอโทษนะ ผมชอบสลับขวานกับค้อน เอามา craft ค้อนนะครับ ให้ได้เวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันนี้ฮะ สักสองอันก็แล้วกันนะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ เริ่มพิจารณาแล้วนะฮะว่า เฮ้ย รังผึ้งอ่ะเราพอยังนะครับรังผึ้งเรามีพอยังนะฮะเพราะว่าการจะทำไอตัว copper นะฮะ มันต้องการเออขอโทษนะการจะทำไอตัว ขอโทษนะการจะทำแหวนนะครับไม้ตรงเนี้ย นะครับเพื่อเพิ่ม damage เพื่อนๆต้องใช้ honeycomb นะครับ ถึงสิบลังนะครับในการโค่นโค่นรังผึ้งหนึ่งหนึ่ง ที่ที่มันแปะอยู่ที่ต้นไม้หนึ่งต้นนะรังผึ้งที่แปะอยู่เนี่ย ตกลงมาหนึ่งอันเนี่ยเราจะได้ honeycomb สองอันนะฮะ เห็นเห็นมันตกเป็นหนึ่งรังก็จริงแต่เขาให้สองนะครับ โดยที่ honeycomb นะครับสองอันเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำเป็น honey ได้หนึ่งอันนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยคงยังไม่ใช้กันหรอก honey นะฮะครับสำหรับสายฟรีมือใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้ไปยังจุดนั้นนะครับเพื่อนๆเข้า Flowerwood ก่อนเลย เอาสะสมรังผึ้งนี่แหละนะเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆแล้วเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยนะครับว่าแหวนไม้เนี่ยเพื่อนๆ craft ได้เป็นต้องเป็น craft เป็นสิบอ่ะผมบอกเลยนะถ้าท่านจะไม่ซื้อเพื่อนๆจะไม่ซื้อเนี่ยนะ ต้อง craft เป็นสิบวงครับกว่าเพื่อนๆจะได้บวกสองหรือบวกหนึ่งที่มันเป็น อะไรอะ log breaking ด้วยอะ ผมว่าอย่างเงี้ยคือผมต้องการ log breaking สองอันอะนะครับ บวกสองหรือบวกหนึ่งก็ได้นะครับ craft ไม่ต่ำกว่าสิบวงผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะผมเนี่ยเปิดมาก็ smashing smashing ไป สี่ห้า วงแล้วนะครับตอนที่ผม craft นะเพราะฉะนั้นสะสมรังผึ้งให้ได้เยอะๆครับ เป็นอันดับแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยเข้าไปยังโซน Rocky Road นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะทำอะไรฮะ สะสม copper ต่อครับ เพื่อให้เราไปถึงจุดหมายนะฮะ ตามที่ผมได้แจ้งไปก็คือว่าเราต้องทำ damage ของเราให้ได้บวกสิบให้ได้นะครับ ซึ่ง combination ดังกล่าวมีค้อนทองแดงกับแหวนไม้นะครับ เป็นส่วนประกอบนะครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เพื่อนๆจะไปต่อยัง step ถัดไปนะครับ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งนะครับ ผมเรียกว่าจากสายฟรีตัวเปล่านะครับ สู่สายฟรีเลเวลหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องมาตามเส้นทางนี้ครับ แล้วมันก็จะกลับโยงไปที่ผมบอกว่าทำไมเพื่อนๆต้องเลือกสายค้อนนะครับ ที่เพื่อนๆต้องเลือกสายค้อนเพราะว่าตอนที่เพื่อนๆเข้า Rocky Road เนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องไปทุบหินตี copper เพื่อนๆต้องใช้อะไรฮะต้องใช้ค้อนครับผมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีค้อนที่มันโอเคแล้วอ่ะ มีค้อนที่มันโอเคแล้วอ่ะนะฮะ มีค้อนที่แบบเป็นค้อนทองแดงแล้วอ่ะนะครับ เพื่อนๆค่อยต่อยอดไปยังสายขวานนะ เพราะว่าขวานเขาก็ต้องการ copper อยู่ดีครับเพื่อนๆนะฮะยังไงเพื่อนๆก็ต้องอยู่กับ Rocky Road อยู่กับเอ่อ Floral Wood นะครับ อยู่กับ Pine Valley เนี่ยเข้าอยู่เท่านี้ก่อนฮะสาม map พอนะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะ Floral Wood Pine Wood นะครับ เอาหนังฮะก็ก็เผื่อบางท่านอยากได้ไม้เยอะๆอะไรเงี้ยก็เข้าบ้างแล้วกัน Pine Valley นะครับ แล้วก็ Rocky Road สาม map นี่แหละครับ เป็น map เริ่มต้นสำหรับเพื่อนๆนะครับ โซนเห็ดยังไม่ต้องเข้านะฮะ โซนเห็ดพิษยังไม่ต้องเข้านะครับ แค่ไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูก็พอนะครับ เพราะอะไรฮะ เซิร์ฟเซิร์ฟในที่นี้หมายถึงเข้าไปถึงตรงไหนนะฮะ เพื่อนๆฟังดีๆนะฮะ ณ จุด warp นะครับ ของโซน Rocky Road ต่อไปยังโซนเห็ดพิษนะครับ มันจะมีจุด warp อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆ warp เข้าไปฮะหลังจากเพื่อนๆ warp เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่นะฮะ ตอนที่เปิด map นี้ขึ้นมาเนี่ย ทุกคนจะคิดว่า เฮ้ย โซนเห็ดพิษมีแค่นี้เหรอ เดินเป็นวงแค่ประมาณขอบจานนะฮะ จานหนึ่งใบนะฮะ เดินวนอยู่นะนะครับ ที่จริงไม่ใช่ฮะ โซนเห็ดพิษเนี่ยเป็นโซนที่ใหญ่มากนะครับ หลังจากเพื่อนๆเล่นไปเพื่อนๆอ่ะผมบอกล่วงหน้าเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมนะครับ เพื่อนที่เป็นมือใหม่นะครับ เพื่อนๆตีเห็ดพิษที่มุมขวาบนนะ แล้วเพื่อนๆจะหลุดออกไปยังโซนที่มันแบบกว้างใหญ่มหาศาลมากนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องผ่าโซนเห็ดพิษตรงนั้นออกไปให้ได้ก่อนนะครับ มุมขวาบนนะ อย่าลืมนะ แต่ณ วันที่ท่านจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย เพื่อนๆจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย รองเท้าเพื่อนๆต้องมี slipper ตัวเนี้ยนะเพราะว่ามันช่วยลดนะครับการติดพิษจากเห็ดได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญนะครับ แต่ สายฟรีเลเวลหนึ่ง เพื่อนๆยังไม่ต้องคิดมากก็ได้ เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนฮะ อ่าขอพูดถึงโซนจานโซนเห็ดพิษที่เรา warp เข้าไปเมื่อกี้นะฮะ มันมีโอกาสเกิด copper ครับ ผมเลยอยากให้เพื่อนๆเดินเข้าไปสำรวจ นะฮะเผื่อเพื่อนๆจะได้ copper จากโซนนั้น โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องติดพิษด้วย นะครับ เนี่ยนะครับเข้าแค่นี้พอนะครับ ขอสรุปอีกครั้งนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หนึ่งนะครับ map ที่ควรเข้านะครับ Flowerwood ขออนุญาตเปิดแผนที่ตามนะครับ โซน Flowerwood ครับ เข้าไปทำอะไรฮะ เก็บรังผึ้ง เก็บหิน ตีไม้นะครับ Pine Valley จะเข้าบ้างก็ได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ เก็บไม้นะครับ เก็บหนังกระรอก นะครับ มาสะสมไว้ก่อนนะฮะ เก็บ pine cone นะครับ มาสะสมไว้นะครับ Rocky Road นะครับ เข้าเมื่อเพื่อนๆพร้อมและมีค้อนเลเวลหนึ่งนะครับ ไปที่ Rocky Road เพื่อทำอะไรฮะ สะสม copper ครับ เพื่อที่จะทำการ craft ตัว ขวาน copper ให้ได้ นะครับ Flowerwood รังผึ้งฮะ สำคัญมากๆนะครับเน้นย้ำเลยรังผึ้งกับ copper นะครับ ที่เพื่อนๆต้องหาให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ craft อาวุธ craft อุปกรณ์ในการ ใช้ในการหาวัตถุดิบได้ง่ายขึ้นต่อๆไป นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็คือเป็นการ สายฟรีเลเวลศูนย์สู่สายฟรีเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำสายฟรีเลเวลหนึ่งไปสายฟรีเลเวลสองต่อไปนะฮะ แล้วเราเป็นสายฟรีพันธุ์แท้นะครับ ต้องไม่ใช้เงินนะฮะ megaland ดอท ไอ โอ เราไม่รู้จักครับ ไม่เข้านะครับ เข้าไปเข้าไปขายอย่างเดียวนะฮะ อย่าเข้าไปซื้อ โอเคไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ